แต่เช้า สวย
สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้ 6 นาฬิกาประมาณ 48 นาที เช้านี้ 11 องศานะคะ ที่อำเภอพร้าว
วันนี้เราไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปใส่บาตรในเมืองค่ะ หนาวมากเลย แสงทองส่องฟ้านะ สวย
แสงทองส่องฟ้านภาสวยงาม
สวยมาก ฟ้าใสๆอย่างนี้แหละหนาว
หนาวมากนะครับวันนี้ 11 องศาใช่ป่ะครับ
หนาวมากเลยนะ ใช่
ตอนนี้อยู่กลางทุ่งนะ
ตั้งแต่หน้าหนาวมาก็วันนี้เนาะที่เย็นที่สุดเลยนะ
กลางทุ่งหมู่ 1ตำบลบ้านโป่ง รอยต่อระหว่างหมู่ 2เนาะ
อยู่ใกล้ๆบ้านสองเท่าอะค่ะ อยู่ไม่ไกลนิดเดียว
ไม่ไกลนิดเดียวเองสวยมากเลย อันนี้คือนาที่เขากำลังจะปักดำใหม่เนาะกำลังเตรียมที่จะหว่าน
ใช่ นี่หน้าหนาวนะเขายังทำนาเนาะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ครับวันนี้ก็วันที่ 7นะ ใช่ปะ
ใช่
มกราคมปี 2566 น้ำท่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่
สวยมาก มันดูอบอุ่นนะเนี่ย แต่มันหนาวนะ
หนาว
มันมีแสงสะท้อน สวยมากเลย ไกลๆตรงนู้นเป็นหมอกนะน่ะ
หมอกแต่หมอกไม่เยอะวันนี้นะหมอกน้อย
หมอกจางๆอย่างนี้แหละหนาวฟ้าใสๆ
ซ้าย ไปซ้ายข้างหน้า ธรรมชาติสวยงามอย่างนี้ มีอยู่ทั่วไป อันนี้คือที่ตำบลบ้านโป่งหมู่ 1
อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
สวยงามมากค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องไกลๆนั่นน่ะ ตรงต้นไผ่เนาะ เดี๋ยวนินขับรถไปเรื่อยๆ วันนี้เอารถใหญ่ไปค่ะ ถ้าเอารถมอเตอร์ไซค์ไปนี่หนาวแน่เลย สวยมากๆ